คุณหญิงชฎา วัฒนศิริธรรม เหรัญญิกสภากาชาดไทย เป็นประธานในงานด้วยรักและผูกพัน เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ห้องประชุมสดศรี วงถ้วยทอง อาคารภปรชั้น สิบแปด โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งจัดขึ้นสำหรับพยาบาลสภากาชาดไทย ทุกสำนักงานที่ครบวาระเกษียณอายุการทำงาน เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณของพยาบาลสภากาชาดไทยที่ปฏิบัติงานด้วยความรักในวิชาชีพ จนถึงวันเกษียณอายุการทำงาน แสดงถึงความรักความผูกพัน และความสามัคคี อนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม รวมทั้งเป็นขวัญและกำลังใจแก่พยาบาลสภากาชาดไทย ที่ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละและอดทนตลอดชีวิตการทำงาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีพยาบาลสภากาชาดไทยที่เกษียณอายุการทำงานรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คนประกอบด้วยฝ่ายการพยาบาล โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สถานเสาวภา และศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู วีระวงศ์สวรามถ่ายภาพเฉลิมรัตน์น้อยกลางรายงาน